ครีมกันแดดมีปัญหา
รอบที่แล้วได้สามร้อยหกสิบ
รอแป๊บหนึ่งใช่เขาให้ราคานี้เลย
เอาแบบนึง
รอแป๊บนึงค่ะเดี๋ยวมา
แถมหนึ่ง
เอางี้มา แบ่งดันตะกร้าเม็ดมะม่วงขึ้นมา อร่อยมากรอบนี้
จริงอยากกดอ่ะ
เราเป็นเม็ดมะม่วง
พี่เก่งอร่อยมากชิมเร็ว
ของจังหวัดสงขลา
พี่จุ๋ม
สองตะกร้านะ
ทุกคน
อร่อยเนี้ยอันน้ำตาลโตนด
โอท็อปจริงๆจะบอกว่ามีสองรสอร่อยทั้งคู่
ดูสายเข้า เจ๊ไปเอาเร็ว
น้ำตาลโตนดอร่อย
อันนึงอ่ะเป็นรสชาติแบบธรรมชาติอ่ะ
จังหวัดอะไรคะพี่พีท
สงขลาครับเป็นโอท็อปของจังหวัดสงขลาแล้วก็เป็นแบบ
อร่อยมาก
เป็นวิสาหกิจชุมชนจริงๆอร่อยมาก
ขออีก
ขออีก
เลยนะ
อร่อยจริงขออีก
คือจะบอกว่ามีสองรสอันนั้นอ่ะเป็นรสชุบน้ำตาลโตนดไม่มีทางที่จะมีเป็นแบบ
แม่ขออีก
อร่อยมากเลยอ่ะ
ซองๆเลยเพราะว่าอันเนี้ยโค้ด จะบอกว่าอันเนี้ยเป็นแบบ คือเป็นแบบพื้นบ้านจริงๆอ่ะไม่มีใครทำเม็ดมะม่วงหิมพานต์ชุบน้ำตาลโตนด
จบ
แล้วน้ำตาลโตนดถูกมากร้อยสิบสี่บาทหนึ่งกระปุกอะครับ
มันของโรยข้าวอีก
หนึ่งกระปุกอะ สองร้อยสามสิบกรัมเลยนะ
โค้ดอ่ะ
เพราะว่าโตแล้วหมดละ
พี่ก็จะ
เขาบอกว่าเขาอะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้น้ำตาลโตนดของชาวบ้านในอำเภอ
ว่าเพื่ออาหารไม่ได้กินเดี๋ยวเรา
สทิงพระ
สทิงพระ
จังหวัดสงขลาค่ะ
จังหวัดสงขลานะครับ
เขาช่วยชาวบ้านด้วย
อันนี้เป็นโอท็อปของจังหวัดสงขลานะอย่างที่บอกว่าใครจะกดกดเลยเรามีรส original ด้วย แต่ตอนนี้รสน้ำตาลโตนดเป็น original ของเขาแล้วเป็นสงขลาจริงๆ
มันเหมือนไอ้นี่พี่เปิ้ล
ใครจะกดกดเลยร้อยสิบสี่บาทสองร้อยกว่ากรัมนะครับ เยอะนะ หวานมากไหมเอาจริงๆหวานมาก
หวานหวาน
หวาน แต่อร่อย
แต่มันอร่อย
อร่อย
หอมมากหอม
อร่อย
แต่อร่อยมาก
พี่เก่ง
ชิมอันนี้หน่อยแต่หอม
อ่ะพี่เก่งไปไหน
พี่เก่งเอาไปแล้วกำหนึ่ง
พี่เก่งต้องชอบหวานขนาดนี้พี่เก่งต้องชอบ
อีกอันหนึ่ง
ทำไมเดี๋ยวก่อนนะเก่งก็ดูแลสุขภาพแล้วก่อนนะ
หวานขนาด
ตัวโบราณ
เก่งก็ทานนะ
ลองต้องลองแบบ
อร่อย
แต่มันหอมตาลโตนด
มันหวานถูกต้องเลยอ่ะ
มากแต่มันหอมมันหอมมาก
แต่โคโบราณก็
มันบานจะไม่แสบคอนะ
ใช่หวานกลมกล่อม
มันหวานกลมกล่อม
ก็โคโบราณยังไงพี่พีท
ง่ายหวานกลมกล่อม
กันแดดมาแล้วนะครับกันแดดเดี๋ยวปิดก่อนเดี๋ยวหมด
อุ้ยจำหน่ายหมดแล้ว
ฮะ
แม่มะม่วงหมดแล้ว
อ้าวไม่เอามั่วตะกร้าไปแล้ว
กลัวไม่ทันแล้วนะ
รอรีเอา
จำหน่ายหมดแล้ว
แม่พูดเลยจ้ะแม่พูดตรงนี้เลย
คั่วเลยนะคั่วเลยนะครับ ติ๊กต็อกต้องรีบส่งนะ
ต้องส่งตะกร้าเลย
จริง
เปิดกระทะคืนนี้เลยนะ
ใช่ไม่ทานนะเปิดรับไม่ทาน
ไปตัดมะพร้าวเลยนะครับ
อุดหนุนทั้งสองแบบคุณวีซ่าบอก
ทุกคน
อร่อย
นี้มาแล้ว
มันไม่ได้มันหยุดไม่ได้
ครีมกันแดดมาแล้วราคาว้าวมากปักเลยปักเลยครีมกันแดด
อยากกรอกใส่ปากไปเลยพี่พี
สามร้อยหกสิบบาท
ฮะ
สามร้อยหกสิบบาทมาแล้ว
สองอัน
สองอันเดี๋ยวกดให้ใช้อยู่ชอบ
อืม
ชุดละร้อยแปดสิบ
โอ้โหเอาแหมเห็นจะหยิบเครื่องคิดเลขให้หนูมีโอกาสได้กินเลขหน่อยได้ไหมล่ะ
อยากมีกิมมิค
สมองมันคิดไวเกินเราพ่อหนุ่ม หืม
พ่อหนุ่มหัวไวไงพ่อหนุ่มหัวไว
พ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มหัวไหวเหรอจ๊ะไหนหอมหน่อย
อืม
อืมพ่อหนุ่ม นอนกอดแมวเพลินเลยนะ
อ๋อ
ไม่รักแมวกี่โมง
ไม่รัก
คิว มานอนใช่ปะแมวไอเป็ดนอนอย่างนี้คิว ก็หกหกครับแล้วนอนมองหน้ากันว่าไม่รักกี่โมง
อ่านมาแล้วนะคะไปได้เลย
ไม่แล้วคลิปล่าสุดมาร์กหน้าที่พีทอยู่แต่โมเน่เหรอ
ใช่
ต่อ
ไหนมามาจิ้มครึ่งเต็มหน้าสิ
ผมงอกผมงอกเหรอ
พี่พีผมงอกเยอะไม่เป็นไรเก็บไว้อย่ามันเยอะ
จะเอาตรงนี้เอาเส้นนี้เอาเส้นนี้เส้นนี้เส้นเดียว
มันไม่พอ เชื่ออีกกันละคร มีสบู่แล้วผมงอกไหม หรือว่าแก้คันแบบ
เอ็นดูอ่ะ
คันหัวงอกอ่ะ
เชียร์ไม่เจอโมเน่
อะไร
แมวแมวที่มันตัดผม
ใคร
พ่อหนูค่อยสอน
อ๋อ
สี่สิบสาม
ไหน
เขาลงวันเวลาจะจะสาม ถ้าหนูหายไปก็เศร้า
ถ้าเป็นไอเป็ดฉันเป็นบ้า
จะอยู่สามวันแล้วอ่ะ
คือขออันนี้ก็ประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะลูกค้าบอกว่าเป็นมะม่วงโอท็อปอะค่ะถ้าเปิดแล้วจะอยู่ได้ประมาณเดือนหนึ่งมันจะไม่กรอบ
เขาลง
พยายามทานให้หมดแต่ถ้ายังไม่ได้เปิดก็คืออยู่ได้สองเดือน
อ๋อ อ่า
พี่ปูเชื่อเถอะมันหมดภายในสามวัน
เศร้า
มันหมดภายในวันเดียว
ชื่อ
ได้สิบสามวัน
แป๊บเดียว
มันไม่น่าจะถึงสองเดือนใช่ไหม
ไม่มีทางเลยอ่ะ
ถ้าเริ่มกินไม่มีทาง
ตั้งโบ
โอเคค่ะ
จริงหนูดูแล้วหนูเศร้าซึมดูแล้วซึมเศร้าอ่ะ
เออ ชอบเนาะ
อ่ะพี่ขายของไปด้วยหนูจะตัดให้
อาหารอร่อยหมดเลยอ่ะ
ทุกคนครีมกันแดดเนี่ยมันทำให้หน้าแบบฉ่ำมากนะฉ่ำน้ำจริงๆคือเป็นครีมกันแดดตัวที่แบบ
กินก็ไม่
ตัวเองใช้ครีมกันแดดมาหลายยี่ห้อมากใช่ไหมแต่ว่าถ้าอันไหนที่มีความรู้สึกว่าชอบจริงๆอ่ะเราก็จะมาเอาทาเพิ่ม วันนี้ทาครีมกันแดดสี่อันแล้วต่อวัน
ใช่เหรอ
ไอทาชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองชั้นที่สามชั้นที่สี่ตัวเนี้ยไว้ทาชั้นสุดท้าย
คือเรากลัวแก่ขนาดนี้เหรอเราต้องซื้อสบู่กันแก่แล้วแหละ
แล้วแบบเนื้อมันแบบ คือมันดีอ่ะมันได้อ่ะแล้วมันไม่แพงด้วยแล้วมันก็คืออย่างที่บอกว่ามันได้ตาสัญลักษณ์นู่นนี่มาเต็มไปหมดเนาะ กล่องเกิ่งก็สวยมากแล้วราคามันย่อมเยาวมากจริงๆใครจะกดลองไปใช้ดูนะ
ไม่ได้
สามร้อยหกสิบบาทถูกมากเลยนะสองหลอดนะครับ
อ่านหลักฐานนี้ ทำอะไรมันเอาไปเรียน
แต่เขาใจร้าย
อืม
วันนี้ลืมแต่งตัวสุภาพไหมคะพี่พีคะ มากไหมคะ
ไม่ได้ไรนะ มีแค่ยังใช้เหลือไว้
ทุกคนมีใครเอาไหม
เอาไว้ใช้ไหม